อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
แสดงว่าวุฒิศักดิ์คลินิกนี่ใช้ได้กับทุกเพศทุกวัย
ถูกต้องค่ะ
ถ้าอย่างประมาณว่าเลยหลักสี่ไปนิดนึงก็ควรจะแบบทำโปรแกรมเกี่ยวกับการทำให้ไม่หย่อนคล้อย
ยกกระชับ
ยกกระชับขึ้นนะครับถือว่าเป็นไม้เด็ดของวุฒิศักดิ์ทีเดียว
ดูแลผิวตัวเองก็ปกติอะค่ะ คือก็ถ้าทำเหมือนคนอื่นก็คือไปดูแลบ้างนวดบ้างทานน้ำเยอะๆออกกำลังกาย
ครับ
เวลาจะเจอแดดหรือว่าเจอสปอตไลท์ก็ทาครีมกันแดดเป็นประจำดูแลเหมือนคนอื่น
ครับผมแล้ว มีคอร์สอะไรที่ถูกใจเวลาใช้ใน
การที่ต้องออกไปเล่นคอนเสิร์ตเจอแสงไฟเราดูแลตัวเองยังไงครับ
ใช่ครับ ก็ทั้งหมดเป็นคนที่แบบว่าออกคอนเสิร์ตบ่อยครับผมแล้วก็มีทั้งซ้อมเต้นถ่ายหนังคือแบบว่าพักผ่อนไม่พอครับผมแต่คือวุฒิศักดิ์เนี่ยมาแทนที่ได้เลยครับก็ตั้งแต่ทั้งหมดใช้ครีมเซ็ตผิวแพ้ง่ายครับก็ใช้มาทุกวันทุกวันพวกสิวหรือว่ารอยต่างๆก็จะหายไปเรื่อยๆครับผม
ได้ข่าวว่าทั้งหมดจะเข้าคลินิกค่อนข้างบ่อย
ใช่ครับก็
ตอนนี้คอร์สประจำที่ทำอยู่เป็นคอร์ส
IPL นะครับใช่
อ๋อ IPL
ครับผม
ส่วนใหญ่เข้าสาขาไหนแฟนคลับเขาอยากรู้
หน้าใสเด้งเลย
อ่า
บอกอย่างนี้เดี๋ยวเขาไปรอหน้าสาขากันหมด <laughs> เอาบอกได้ครับไม่เป็นไรครับ
ผมก็ปกติก็เข้าตรงวัชรพลครับผมว่าคนน้อยแล้วสาขาใหญ่ครับผม
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะไม่น้อยแล้วครับ
เรื่องนี้จะไม่น้อย แล้วเขื่อนล่ะครับ มีวิธีการหลบหนีแสงพระอาทิตย์แสงแฟลชคอนเสิร์ตยังไงดีครับ
ครับผมก็อย่างที่โทโมบอกครับผมตอนนี้ก็งานคอนเสิร์ตเยอะมากครับ ยิ่งทำอัลบั้มใหม่ด้วยเนี่ยจะมีการออกสกู๊ปครับผมมีการซ้อมเต้นเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องหา มีรูขุมขนปิดบังอย่างนี้เราก็ไปที่wuttisak clinic ครับผมก็ทำคอร์สGolden Therapy ครับผมจะบอกว่าดีมาก เพราะแบบอย่างหน้าโทรมๆอย่างเงี้ยทำเสร็จปุ๊บหน้าออกมานี่ยิ้มเลยครับผม
ใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณชั่วโมงนึงครับผมแต่ว่าชั่วโมงนี้ออกมาเป๊ะเลยนะครับผม
ชั่วโมงเดียว เป๊ะเลย
วอกสิวเสี้ยนกดสิวทำ Golden VO ออกมาเรียบร้อยครับผม
คอร์สอะไรนะอีกทีหนึ่ง
Golden Therapy ครับผม
Golden Therapy
ใช่ครับผม
ใช่ไหมครับบางคนนะเวลาไปอาศัยอย่างวุฒิศักดิ์คลินิกแล้วออกมาแล้วมีความ
ฝากไว้ตบท้าย
ไม่ยากเลยครับ ก็เข้าwuttisak clinic เลยครับผม ง่ายๆเลย แล้วก็อย่างที่บอกไปเลยครับGolden Therapy นะครับผมก็เป็นคอร์สที่ดีที่สุดและแพงที่สุดของวุฒิศักดิ์คลินิกครับผมแล้วก็วุฒิศักดิ์คลินิกเป็นที่เดียวด้วยที่มีคอร์สนี้ครับผมก็ใครที่อยากทำนะครับ ก็แนะนำให้ลองมาทำเลยเพราะว่ารับรองว่าคุ้มไม่เสียดายแน่นอนเลยครับ
ออกมาแล้วจะใส่เป๊ะเลยอย่างนั้นนะครับ
ไปเลยครับผมผมก็เชื่อว่าวัยรุ่นหลายคนจะมีปัญหาเรื่องสิวนะครับ
ครับ
ก็แต่บอกว่าถ้าเข้าwuttisak clinic เนี่ยปัญหาเรื่องสิวจะหายไปเลยครับ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้ามาดูนะครับผม
โอเคนะฮะท้าพิสูจน์ด้วยคุณโตโมะเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เคยมีสิวมาก่อน
ใช่ครับผม
แล้วก็หายไป ถ้าไม่เชื่อเดินมาดูใกล้ๆกันไหมครับ นะครับ ไม่เหลือเลยสักหัวนึงนะครับ ที่สำคัญที่สุดรูขุมขนกระชับด้วยนะครับ ไม่อยุธยาปลอมใช่ไหมครับตามมาจากกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับขอบคุณมากครับแล้วก็ขอบคุณชาวอยุธยาทุกคนมากๆครับที่มาให้กำลังใจในวันนี้แล้วก็มาที่วุฒิศักดิ์ในวันนี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะก็แค่คุณ
เท่านั้นนะครับ
พวกคุณอยากได้เราใจดีเราจัดให้อยู่แล้ว
แต่มีข้อแม้นะครับ เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของเรามีกำลังไม่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าดันนะครับ เพราะว่าหลังจะชนฝาแล้วนะครับ สัญญาไหมครับว่า สัญญาถ้างั้นเราทำอะไรดีฮะนับถอยหลังพร้อมกันให้คุณแชมป์ให้สัญญาณ3 2 1ครับ เริ่มเลยดีไหม
ดีไหม อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทีมงานครับ
พร้อมนะครับ
เรามาช่วยกันนับนะครับ 3 2 1 แล้วกรี๊ดดังๆต้อนรับโยกันนะครับพวกเรา 1 2 3